ประเทศไทยมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน ผ่านการเป็นที่ตั้งของมนุษย์และการรวมตัวของชุมชนตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ก่อกำเนิดเป็นความเชื่อ วิถีชีวิต ประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน มีหลายเหตุการณ์ หลายอุปสรรค ที่ผู้คนและเหล่าบรรพบุรุษได้ร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมือง จนกระทั่งมีชนชาติไทย และประเทศไทยอันน่าภาคภูมิใจปรากฏอยู่ในทุกวันนี้ และการที่จะเข้าใจถึงความเป็นชาติไทยนั้น จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าผู้เรียนไม่ได้เริ่มต้นจากการศึกษาประวัติความเป็นมาของความเป็นชาติไทยเสียก่อน คลิปวิดีโอประกอบการเรียนรู้ รายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย รหัส สค สามสองศูนย์สามสี่ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องความภูมิใจในความเป็นไทย ซึ่งขอบข่ายเนื้อหาสำคัญที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ ประกอบด้วย เรื่องที่หนึ่ง สถาบันหลักของชาติ เรื่องที่สอง บทสรุปสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจของคนในชาติ เรื่องที่สาม บุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์